ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ มีข่าว ที่ น่าเป็นกังวลอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งมีการนำเสนอที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งเราอ่านไปย้อนไปเนี่ยผมเพิ่งเห็นวันที่นะครับ แต่ว่ามีการแชร์กันมาในวันนี้ แล้วความคิดอย่างนี้นะมันเป็นไปได้ว่ามันนะอาจจะ ถูกนำมานะ เป็นกฎหมายจริงๆณเวลานี้ซึ่งเราเชื่อกันว่ารัฐบาลถังแตก นะครับแล้วถ้าเศรษฐกิจมันติดลบไปมากๆแล้วมันไม่มีความหวังไม่มีทางจะขึ้นเนี่ย สิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือสิ่งนี้นะครับก็เลยเอามาเป็นข่าวให้พี่น้องนะครับ เตือนความทรงจำอีกครั้งหนึ่ง คือณตอนนั้นเนี่ยนะครับ ที่ไทยรัฐเนี่ยเขามีการ แม่ลูกจันทร์นะครับแกได้เขียนบทความมาไว้นะ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยประมาณอย่างนี้นะสาธุชนทราบหรือยังกระทรวงการคลังกำลังจะออกกฎหมายฉบับใหม่บังคับให้ธนาคารทุกแห่งตรวจสอบบัญชีเงินฝากของประชาชน ซึ่งถ้าตรงนี้นะครับกำลังจะออกกฎหมายเมื่อตุลาคมหกสิบนะตอนนี้ปีหกสามเนี่ยกฎหมายฉบับนี้ มีผลแล้วหรือยังและไปถึงไหนอันนี้ต้องต้องฝากพี่น้องไปดูนะครับเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของพี่น้องโดยตรงเลยนะ เขาบอกว่าถ้าพบบัญชีใดไม่มีการทำธุรกรรม คือการฝากถอนโอนเงินติดต่อกันเกินสิบปี ให้ธนาคารผู้รับฝากเงินแจ้งต่อเจ้าของบัญชีหรือทายาทให้มาดำเนินการปิดบัญชี หากเจ้าของหรือทายาทไม่มาแสดงตัวตามกำหนด ธนาคารต้องนำเงินที่อยู่ในบัญชีดังกล่าวโอนให้กระทรวงการคลังเป็นผู้ครอบครอง แม่ลูกจันทร์อธิบายง่ายๆว่าร่างกฎหมายฉบับนี้ให้อำนาจกระทรวงการคลังยึดเงินฝากประชาชนในบัญชีที่นิ่งสนิทไม่มีการเคลื่อนไหวเกินสิบปี หรือบัญชีที่เจ้าของเงินฝากหลงลืม หรือเจ้าของบัญชีเสียชีวิตแล้วแต่ลูกหลานไม่รู้ว่าผู้ตายมีเงินฝากในธนาคาร หรือบัญชีห้างร้านเลิกกิจการแล้วแต่ยังมีเงินค้างในบัญชีกระแสรายวัน กฎหมายบังคับให้ธนาคารผู้รับฝากเงินต้องโอนเงินจากบัญชีเหล่านี้ส่งเป็นเงินคงคลังของรัฐบาล ยิ่งกว่านั้นร่างกฎหมายใหม่ฉบับนี้ยังสั่งให้ธนาคารทุกแห่งต้องสำรวจบัญชีเงินฝากของประชาชน ที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเกินสิบปีเป็นประจำทุกปี และธนาคารต้องโอนเงินให้กระทรวงการคลังทุกๆเดือนกุมภาพันธ์ แม่ลูกจันทร์ชี้ว่าร่างกฎหมายใหม่ฉบับนี้จะเป็นเครื่องมือพิเศษสำหรับหารายได้เสริมก้อนโตแก้หนักแก้ขัดหนักขัดเบา โดยยืมมือธนาคารตรวจสอบบัญชีลูกค้าของตัวเองแล้วให้ธนาคารนำเงินฝากจากบัญชีที่ไม่เคลื่อนไหวเกินสิบปี โอนเข้าสมทบเงินคงคลังของรัฐบาล เป็นวิธีเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแต่ได้เงินเป็นกอบเป็นเป็นกำ นายสุวิทย์โรจนวานิช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังชี้แจงเหตุผลว่า กฎหมายใหม่ฉบับนี้จะช่วยจัดการเงินฝากของประชาชนที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเป็นเวลานานๆเพื่อนำเงินดังกล่าวไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม หากภายหลังเจ้าของบัญชีหรือทายาทนำหลักฐานมาขอเงินคืน กระทรวงการคลังก็พร้อมคืนเงินให้เจ้าของตัวจริง